Hi ทุกคนกลับมาพบกับช่องNAMPink Channel กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเขาจะมารีวิวเครื่องสำอางเขากับน้องกันนะคะแต่ว่าของน้องอยู่บ้านน้องนะ ไม่ได้เอามา เขาก็จะมีหวีเลยค่ะ ก็คือ 3,000 ปี 3,000 ปี ช่องเธอชื่อว่าอะไรเธอก็ฝากช่องเธอสิ
ผู้กันค่ะ
ไม่ใช่ช่องใน YouTube
ก็ใน YouTube ชื่อ ฟ้าใสไงครับ
อย่าลืมไปกดติดตามช่องฟ้าใสไงงับด้วยนะคะทุกคน ต่อไปก็จะมีอันนี้เลยที่เขาเพิ่งซื้อมาเพิ่งไปกดมานะคะ เห็นว่าราคาถูกก็เลยไปกด พับค่ะ ก็คือของหมดเยอะมากว่าจะไปซื้ออยู่ก็ ทิชชู่เปียกที่จะหมดแล้ว แล้วก็มีอะไรอะแปรงแต่งหน้า มีลิป มีน้ำหอม แล้วก็ลิปสองแท่ง แล้วก็นี่เลย blush eyeshadow นะคะ ไม่รู้ว่าเรียกถูกไหมเนาะจำไม่ได้แล้ว คือพังนิดนึงนะ แล้วก็อันนี้ ก็คือของที่เขาจะไปซื้อนะคะ ก็คือรองพื้นแล้วก็ ลิปสติก แล้วก็ครีมบำรุงหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทุกคน
เขาจับหน
จะขอฝากูช่องนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาเอาให้ดู ช่อง น้องเขาเองนะ YouTube เธออยู่ไหนอะฉันหาไม่เจออะ มีแล้วก็มีกิฟต์
ว้าย
อะไรอะทำไมแก้ไขอะ
โดนบัญชีดำเฮ้ยบนโดนแบน
โอเคค่ะ ช่องปิวนะคะ ช่องปิวทำใหม่เนาะ ทำใหม่นะ เอาทำไมเธอ ช่องปิวอ่ะทุกคน ช่องปิว ช่องปิว หรือ ทำไมช่องปิวล่ะ ก็คือ ไม่มี YouTube แล้วจะทำยังไง แต่มันก็อันนี้ได้นะ นี่ไงได้แล้ว กลับมาแล้ว ไม่ปิวกลับมาแล้ว แต่เธอต้องลงคลิปที่มัน เธอต้องเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยน ชื่อ เขาให้เปลี่ยนชื่อค่ะ เปลี่ยนชื่อแล้วก็เปลี่ยนรูป เพราะว่าไม่งั้นเธอจะโดน แบนอีกครั้ง อ่ะจะไปเปลี่ยนนะ เปลี่ยนว่าคู่กันเองงับก็ได้ ขึ้นไปอยู่ข้างบนก็ได้นะเผื่อมันกัน ฝนตกทุกคนเดี๋ยวผู้กันเธอไปเอาอันนั้นมาฉันหน่อย แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะคะ คือมันอยู่ในมือเขาเอง โอ้ย แล้วก็มีอันนี้ที่ใส่ผมนะคะ ที่ใส่ผมก็มีแค่นี้แหละทุกคน เก็บกัน ก็คือฝนตก แล้วแดดก็ออก ฝนตกแดดออกค่ะ
ฝนตกเอ็ดออกนกกระจอกเข้ารัง
วิน ทุกคนดูคนนี้คนนี้มันไปเล่นน้ำฝนมาทุกคน คนนี้มันไปเล่นฝนมา อีเท้าสกปรกหมดเลยเท้าสกปรกหมดเลยเนี่ยคนนี้ คนนี้น่ารักไหมทุกคน น้องหมาเขาเองนะคนนี้ชื่อแฟนต้าครับผม แฟนต้าครับผม นี่เนี่ยน่ารัก น่ารักมันมากเลย แต่คนนี้คนนี้ชอบกวนคนอื่นมากเลยนะทุกคน น่ารักคนนี้ชอบกินผมนะคะ
เปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้หรอ เป็นไรอะ จินจูมึ
คุณเปลี่ยนชื่อได้2
ง
ครั้งในระยะเวลา 14 วัน
เธอเพิ่งเปลี่ยนชื่อไปเหรอ แปลว่าก็รอ 14 วันค่ะ
แต่อย่างน้อยก็เปลี่ยนรูปได้
ก็เปลี่ยนรูปกว่าจะโดน ก็คือ
อาจมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น
คนนี้น่ารักไหมทุกคน เล่นมานะคะว่าคนนี้น่ารักไหม เขาคันแข้งมันมากเลยทุกคนคนนี้ชอบกัดเขา อะไรอ่ะ อ๋อ น่ารักไหม
อ้าว เปลี่ยนรูปไม่ได้
น่ารัก สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ไปลงไปเล่นข้างล่างนะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็มาถ่ายคลิปให้เห็นแค่นี้แหละ อย่ามาเลียฉันนะ กระเป๋าเขาคือแก่มากทุกคน คือต้องซื้อใหม่แล้ว แต่เขาเพราะว่าเขาจะเอา เงินใส่ในนี้ เขาจะบอกว่าวันนี้เขามีคลิปกินหมาล่าด้วยนะอย่าลืมไปดูนะคะ ผู้การวันนี้ใช่วันพุธไหม
วันอังคาร
ดูอันนั้นให้หน่อยว่าวันพุธหรือวันอังคาร แล้วเราไปตลาดกัน ค่ะวันนี้เป็นวันพุธไปตลาดแล้วก็ไปซื้อหม่าล่ามากิน อร่อยมากหมาพี่บอกหม่าล่าร้านหนึ่งโคตรแซ่บ ทุกคนก็ไม่มีอะไรมากค่ะ บ๊ายบาย
โอเค วันพุธ